One News ตรงไปตรงมา คุณผู้ชมคะคดีรับจำนำข้าวของรัฐบาลเพื่อไทยในอดีตนะคะที่ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยถือว่าคดีทางการเมือง
ครับ
คดีทางอาญานี่คืบหน้าไปมากทีเดียว
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้เหลือคดีแพ่งใช่ไหมคะ
ครับคดีทางการเมืองก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกถอดถอนไปแล้วนะฮะคดีทางอาญาก็ไปสู่ศาลฎีกานักการเมืองตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็สู้คดีในชั้นนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คดีทางแพ่งรัฐบาลตัดสินใจไม่ฟ้องแพ่งนะฮะแต่ใช้วิธีการเรียกความเสียหายทางละเมิดก็คือหน่วยงานภาครัฐเรียกค่าเสียหายจากข้าราชการหรือว่าข้าราชการการเมือง
ค่ะ
ตรงนี้ยังไม่ได้สรุปข้อเสียหายแต่มีการสรุปเรื่องของโครงการออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับโดยทางคุณจิรชัยมูลทองโร่ยนะครับซึ่งเป็นรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดจากโครงการรับจำนำข้าว ได้เปิดเผยผลการตรวจสอบโครงการนี้แล้วนะครับเป็นโครงการที่ดำเนินในช่วงกรกฎาคม 2554 ถึงพฤษภาคม 2557 นะครับซึ่งเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นประธาน คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับโดยการสอบนะครับได้เชิญบุคคลมาทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็ตั้งประเด็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการสอบนะฮะ เดี๋ยวดูกราฟิกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
การสอบนะครับแนวทางการสอบก็คือ 1 พฤติกรรมการดำเนินการในการกำกับดูแลติดตามในฐานะเป็นนายกและเป็นประธานกขช.คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติของคุณยิ่งลักษณ์นั้น ผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างไร
อันนี้หนึ่งแนวทางนะคะค่ะ
แนวทาง 2 เรื่องความเสียหายจากการดำเนินโครงการ ตัวเลขอะไรต่างๆจำนำแพงแต่ว่าไปขายต่อได้ถูกตรงเนี้ย
ค่ะ
ความเสียหายเท่าไหร่และผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการสอบขั้นตอนการดำเนินการสอบทำมาตั้งแต่เมษายน 2558 เชิญบุคคล 3 กลุ่มมาให้ปากคำกลุ่มหนึ่งก็คือข้าราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 15 หน่วยงานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้กล่าวหาก็คือทางสสพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ค่ะ
กับหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
และผู้ถูกกล่าวหาก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
ผลการสอบสวนออกมาแล้วครับสรุปได้แบบนี้ครับผลการสอบสวนก็คือ 1 เรื่องของส่วนต่างที่ชาวนาได้รับจากการจำนำข้าวอย่างเช่นราคาตลาดตันละ 9,000 รัฐบาลพรรคเพื่อไทยรับจำนำ 15,000 ส่วนต่าง 6,000 ตรงนี้คณะกรรมการสรุปแล้วว่าไม่ถือว่าเป็นความเสียหายนะครับเพราะชาวนาเป็นผู้ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นถือว่าตัวนโยบายตัวโครงการไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
2 แล้วกลุ่มข้าราชการที่ทำตามนโยบายของรัฐบาลล่ะ ตรงนี้สรุปแล้วว่าไม่ถือว่าทำให้เกิดความเสียหายเพราะเป็นการดำเนินการตามนโยบาย 3 เรื่องของ นายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นผู้กำกับดูแลนโยบายตรงนี้ถือว่าผิดฐานปล่อยปละละเลย
ค่ะ
คือตัวนโยบายไม่ผิดแต่ผู้กำกับดูแลถือว่าผิดเพราะว่าไปปล่อยปละละเลยทำให้มีการทุจริตเกิดขึ้นส่วนเรื่องตัวเลขว่าเสียหายเป็นเงินเท่าไหร่อะไรอย่างไรคณะกรรมการยังไม่ได้สรุปนะครับเพราะต้องรอจากทางกระทรวงการคลังสรุปมา
ค่ะ
แต่ว่าประธานคณะกรรมการบอกว่าคงจะไม่ถึงขั้นหลัก 500,000 ล้านแบบที่ปปช.สรุปมา
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีรายงานว่าอาจจะประมาณ 20,000 ล้าน
อืม
นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทางคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The Straits Times ของสิงคโปร์นะครับลงบทสัมภาษณ์เอาไว้ก็มีอยู่ 2-3 คำถามนะครับอย่างเช่นนะครับคำถามเกี่ยวกับเรื่องข้อเรียกร้องให้คนตระกูลชินวัตรเลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องออกมาตั้งแต่ตอนที่ถูกการชุมนุมของกปปส.คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเชื่อว่ายังได้รับเสียงสนับสนุนอยู่และควรให้ประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้ตัดสิน คำถามที่ว่าพอถูกตรวจสอบถูกดำเนินคดีเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมีข้อสงสัยว่าจะหนีออกนอกประเทศ คุณยิ่งลักษณ์ตอบว่าหากอยากจะหนีคงหนีไปตั้งแต่แรกแล้ว แล้วจะเข้าสู่กระบวนการทางศาลไปทำไม
ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เดินสายไปหลายจังหวัดทั่วประเทศเหมือนกับทำตัวเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลและทหารหรือเปล่าอันนี้ The Straits Times ของสิงคโปร์ถามนะครับ
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าตอนนี้ตนไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองอะไร
อืม
เป็นเพียงแค่คุณแม่ที่มีลูกหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีอะไรต้องมาห่วงเกี่ยวกับตัวดิฉัน
ค่ะ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เอามาให้ติดตามกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะเรื่องราวของโครงการรับจำนำข้าวนะคะผลประโยชน์ของประเทศชาติที่เสียไปค่ะ
ใช่ค่ะ
One News ตรงไปตรงมา